น้อมกราบคุณพระรัตนตรัย น้อมกราบพ่อแม่ครูบาอาจารย์ สวัสดีท่านผู้ชมกัลยาณมิตรที่รักทุกท่าน ธรรมพรชาแนล บาย Kru Jai วันนี้จะขออนุญาตพ่อแม่ครูบาอาจารย์นำเสนอข้อมูลเกี่ยวกับการขอ ขออย่างไรให้สำเร็จ ทำไมบางคนอ้อนวอนต่อเทพพยดาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ขอต้องการอยากได้อย่างโน้นอย่างนี้ เขาสำเร็จสมความมุ่งมา่ปรารถนาของเขา แต่หลายคนทำไมขอไม่สำเร็จ การขอไม่สำเร็จเพราะอะไร เรามาทำความรู้จัก เรามาเรียนรู้เกี่ยวกับการขอ ขออย่างไรให้สำเร็จนะคะ พระพุทธองค์ได้กล่าวไว้ว่า เราจะสำเร็จได้ เราจะต้องมีเหตุปัจจัยสี่อย่างนี้เท่านั้น เหตุที่หนึ่งที่จะทำให้เราขอสำเร็จก็คือศีล ศีลในที่นี้ก็คือศีลห้า ไม่ฆ่าสัตว์ ตัดชีวิต ไม่เบียดเบียนผู้อื่น ข้อที่สองคือไม่ลักทรัพย์ อันไหนที่ไม่ใช่ของตัวเอง ไม่ไปเอา ไม่ไปหยิบ ไม่ไปจับ ไม่ไปใช้ ไม่ไปอยากได้นะคะ อ่า อย่างเช่น อันนี้ก็คือง่ายๆเลยนะคะ อย่างเช่นผัวเมียที่อยู่บ้านเดียวกัน ของของสามีคือของของเขา ของของเราคือของของเรา ดังนั้นถ้าเราจะหยิบจับไม่ว่าจะเป็นเงินทองในกระเป๋าของเขาหรืออะไรก็ตามนะคะ เราจะต้องขออนุญาตเขา อันนี้ก็คือเป็นศีลพื้นฐานง่ายๆเลยนะคะ อ่า ถ้าเขาไม่อนุญาตเราก็ไม่ไปหยิบไปจับของเขานะคะ เราก็บอกกล่าวกันซะก่อน ถ้าครอบครัวไหนที่สามีไม่ซื่อสัตย์กับภรรยา ภรรยาไม่ซื่อสัตย์กับสามีนะคะ มีการหยิบจับของอ่าเงินทองของของกันและกันนะคะ เผลอไม่ได้เป็นหายอย่างเงี้ย อันนี้ก็คือเราก็ไปเช็คศีลข้อนี้นะคะ อ่า อันที่สาม ศีลข้อสามก็คือกาเมไม่ผิดลูกผิดเมียคนอื่นนะคะ ศีลข้อที่สี่ก็คือไม่พูดจาโกหก ไม่ยุแยงให้เขาโกรธให้เขาทะเลาะกันอะไรอย่างเงี้ย ไม่เอาคำพูดคนนี้ไปบอกคนนี้ ไม่เอาคำพูดคนโน้นมาบอกคนนี้ให้เขาทะเลาะกัน ให้เขาไม่สบายอกสบายใจนะคะ อันนี้ก็คือข้อที่สี่ง่ายๆเลย ไม่พูดโกหก เราไม่ชอบโกหก คนอื่นเขาก็ไม่ชอบโกหกเหมือนกัน ดังนั้นเริ่มจากตัวเราเอง พอเราเริ่มจากตัวเราเอง เราไม่โกหกลูก ไม่โกหกเมีย เมียไม่โกหกสามี เมียไม่แม่ไม่โกหกลูก เราก็จะเป็นสังคมที่มีความซื่อสัตย์อยู่ในบ้าน เมื่อเรามีสังคมที่มีความซื่อสัตย์อยู่ในบ้าน ก็จะขยายออกไปสู่องค์กร สู่ชุมชน สู่ประเทศชาติ ทุกคนจะมีความเมตตาซึ่งกันและกันนะคะ อันนี้ก็คือไม่โกหกกันและกัน ข้อที่ห้าก็คือสุรา เราไม่ดื่มสุราเมรัยไม่ทำให้จิตวิปลาส ถ้าเราดื่มสุราเมรัย ถ้าเราเมาเราก็จะควบคุมสติไม่ได้ แล้วก็จะเป็นการใช้จ่ายเงินฟุ่มเฟือย ก็คือเอาเงินไปไปทิ้งไปขว้างกับ กับสิ่งที่ไม่ดีแล้วเอามาใส่ร่างกายตัวเองทำให้เจ็บป่วยแบบนี้นะคะ ก็คือศีลห้าข้อเราก็เช็คดูว่าเราบริสุทธิ์ไหม เราบริบูรณ์ไหมนะคะ ต่อไปเหตุปัจจัยอันที่สองที่จะทำให้เราสำเร็จขอได้สำเร็จก็คือ เป็นผู้ไม่เหินห่างจากฌาน เรามาทำความเข้าใจว่าการไม่เหินห่างจากฌานคืออะไร การไม่เหินห่างจากฌานก็คือการรู้ลมหายใจตัวเองนะคะ รู้ลมหายใจตัวเอง ในแต่ละวันเราเรารู้สึกว่าเราหายใจไหม หรือว่าเราลืมเพลินไปนะคะ พอนึกได้ เราก็รู้ว่าลมหายใจเราสั้นเรายาวนะคะ เรารู้ว่าลมหายใจเราโกรธ ลมหายใจเราสบายอกสบายใจโล่งโปร่งสบายไหมนะคะ อันนี้ก็คือการไม่เหินห่างจากฌานรู้ลมหายใจตัวเอง แม้เพียงแค่ลัดนิ้วมือเดียวก็คือการที่เราเหยียดมือออกไปตรง นิ้วมือออกไปตรง แล้วเราหดเข้ามางอเข้ามานั่นแหละคือลัดนิ้วมือเดียวที่พระพุทธองค์กล่าวไว้นะคะ ทำแค่นั้นก็ถือว่าเป็นบุญแล้ว ดังนั้น ให้เรามีสติอยู่กับลมหายใจให้ได้ อยู่กับตัวเองให้ได้ เราก็จะถือว่าเป็นผู้ไม่เหินห่างจากฌานนะคะ การไม่เหินห่างจากฌานแค่ลัดนิ้วมือเดียวถือว่าเป็นสิ่งที่เราทำได้ดีเยี่ยม คือเราไม่เหินห่างจากฌานแล้วนะคะ ก็คือการรู้ลมหายใจตัวเองนั่นเองนะคะ ต่อไปฌาน ฌานมีอยู่สี่ระดับ เราจะต้องได้ฌานที่หนึ่งนะคะ ฌานที่หนึ่งนั้นคืออะไร ฌานที่หนึ่งก็คือแค่เราไม่มีจิตอคติ คิดอกุศล อยากจะไปขโมยของเขา อยากจะไปเอาของเขา อยากจะไปเบียดเบียนเขา อยากจะไปแกล้งเขา อยากจะไปรังแกเขา อยากจะไปดุด่าว่ากล่าวเขา อยากจะไปทำร้ายเขา ไม่ว่าจะด้วยวาจา เบียดเบียนเขาด้วยวาจา หรือว่าอะไรก็ตามที่เป็นอกุศลต่างๆ เราไม่เอาเลยนะคะ ทำจิตใจให้บริสุทธิ์ดีกว่าเพื่อรักษาจิตใจตัวเองนะคะ อันนี้ก็ถือว่าเราเป็นปฐมฌานแล้วนะคะ เรามีสติรู้เท่าทันความคิดตัวเองนะคะ ว่าเราไม่อยากจะทำร้ายใคร ไม่อยากจะขโมยของใคร ไม่อยากจะไปเอาของคนอื่นอะไรอย่างนี้นะคะ คือเรามีปฐมฌานแล้ว เราจะเห็นว่าปฐมฌานไม่ยากเกินไปที่เราบุคคลธรรมดาที่ไม่ได้ปฏิบัติธรรมเราก็สามารถทำได้ พอเราละอกุศลได้ จิตของเราก็จะเกิดปิติเกิดความสุขขึ้นมา เมื่อเรามองตัวเองเมื่อไหร่เราก็จะรู้สึกว่าโอ้ เรานี่น่าภูมิใจในตัวเองจังเลย เราก็เป็นคนดีคนหนึ่งเหมือนกันนะนี่ เกิดมา ก็สร้างแต่ความดีกับเขาเหมือนกันนะนี่ เราก็มีความดีกับเขาเหมือนกันนะนี่ เกิดมาชาตินี้ไม่เสียชาติเกิดแล้ว เราก็มีความดีอยู่นะเนี่ย เราไม่สามารถที่จะตำหนิตัวเองได้ เราไม่มีข้อที่จะตำหนิตัวเองได้เลย โดยศีล ก็คือ ศีล ให้ใครมาเช็คให้เราไหม ให้พระอริยะมาเช็คให้เราไหม ให้เทวดามาเช็คให้เราไหม ให้ร่างทรงมาเช็คให้เราไหมว่าเรามีศีลบริสุทธิ์ไม่ต้องเลยนะคะ เราเป็นตัวที่ เป็นคนที่เช็คตัวเราเองว่าเรามีศีลห้าบริสุทธิ์ไหมนะคะ ถ้าเราคิดแต่เรื่องดีๆ ทำแต่เรื่องดีๆ คิดอกุศลขึ้นมาแล้วก็พยายามละตัวเองอยู่ตลอดเวลาคิดขึ้นมา อุ๊ย อันนั้นน่าอยากได้จังเลย อันนี้น่าอยากได้จังเลย แต่มันไม่ใช่ของเรา เราก็ละมันนะคะ คิดขึ้นมาละ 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 ตลอดเวลาแบบนี้นะคะ ทำแบบนี้บ่อยๆ เราก็จะสามารถเข้าถึงการดับไม่เหลือแห่งกรรม ได้นะ ก็คือเราจะดับกรรม เราจะเหลือแต่ปัจจุบัน ถ้าเราคิดขึ้นมา คิดอกุศลขึ้นมาเราดับ คิดอกุศลขึ้นมาเราละ คิดอกุศลขึ้นมาเราละ คิดอกุศลขึ้นมาเราดับ อยู่กับเราจะดับได้ก็คือเราต้องอยู่ลมกับลมหายใจ นั่นก็คือเราจะย้อนกลับไปว่า เป็นการดับ เมื่อเราเข้าถึงการดับแล้ว ไม่เหลือแห่งกรรมได้แล้ว กรรมทุกชนิดก็แก้ได้ ด้วยมรรคมีองค์แปด แก้กรรมได้แน่นอน พระศาสดาของเรา เป็นคนสอนนะคะว่าเราจะดับกรรมได้นั้น เราจะต้องใช้มรรคมีองค์แปดเท่านั้นที่จะแก้กรรมได้ อย่างอื่นไม่มี ศีลสมาธิปัญญาเท่านั้นที่เราจะแก้กรรม นะคะ อันนี้คือความเห็นที่ถูกต้องนะคะ เราจะแก้กรรมของเราได้ ถ้าเรามี อาปานานุสติ ก็คือการรู้ลมหายใจ พระพุทธเจ้ากล่าวว่าคือผู้ไม่เหินห่างจากฌาน เราได้ไปแล้วนะคะ ข้อที่หนึ่ง ศีลบริบูรณ์ ข้อที่สอง ถ้าเราสามารถละกรรมได้ทันที ละอกุศลที่เราคิดขึ้นมาได้ทันที เราอยู่กับลมหายใจ นั่นคือเราไม่เหินเหินห่างจากฌาน เราไม่เหินห่างจากฌาน เราได้มาสองข้อแล้วนะคะ ว่าเหตุที่จะทำให้เราสำเร็จนั้น เราได้มาสองข้อครบถ้วนบริบูรณ์แล้ว เราไปดู เหตุปัจจัยอย่างที่สามที่จะทำให้เราสำเร็จตามที่ขอก็คือ ให้เห็นพร้อมด้วยวิปัสสนา อ้าว วิปัสสนามาอีกแล้ว วิปัสสนาคืออะไรล่ะทีนี้ วิปัสสนาก็คือการเห็นพร้อมแห่งการเกิดดับ อะไรคือเกิดอะไรคือดับ เรามาดูกันนะคะ ทุกคนเคยมีความสุขใช่ไหม ทุกคนเคยมีความทุกข์ใช่ไหม เคยไหมที่เรามีความสุขแล้วความสุขนั้นจะอยู่ตลอดวันอยู่ตลอดคืนตลอดเวลาตลอดทุกวินาทีไม่มีนะคะ พอเราเกิดความทุกข์มีไหมที่ความทุกข์ของเราจะอยู่กับเราตลอดวินาทุกวินาทีทุกเวลาไม่มี สุขทุกข์สลับกันไปนะคะ ไม่มีที่เราจะสุขแช่อยู่ทั้งวัน ไม่มีที่เราจะทุกข์แช่อยู่ทั้งวันนะคะ สุขเกิดมาก็ดับ ทุกข์เกิดมาก็ดับ ถ้าใครเห็นจิตตัวเอง มีเกิดมีดับ นี่แหละคือวิปัสสนาแล้วนะคะ เราได้เหตุสามอย่างแล้วนะคะ ที่จะทำให้เราสำเร็จ ไปดูอย่างที่สี่ เหตุปัจจัยอย่างที่สี่ที่จะทำให้เราสำเร็จก็คือ สุญญาภารวัต งอกงาม อันนี้ก็เป็นศัพท์ที่แปลกๆ มันคืออะไรล่ะนะคะ ก็คือการอยู่วิเวกหลีกเล้นบ้าง อยู่เรือนร้างบ้าง อยู่ต้นโคนต้นไม้บ้าง อยู่ป่าเขาที่ว่างจากผู้คนบ้าง แล้วไปทำไมนะคะ ไปที่ว่างทำไม ไปอยู่กับตัวเอง ไปทำสมาธิ ไปเรียนเรียนรู้ลมหายใจของตัวเอง ไปเรียนรู้การคิดของตัวเองว่าเราอยู่กับตัวเองนั้นเราคิดอะไรเยอะแยะมากมาย แล้วเราดับได้ไหม เราเห็นเหตุแห่งการดับการเกิดได้ไหมนะคะ นี่คือพระพุทธเจ้าได้บอกกับภิกษุว่าถ้าทำได้สี่อย่างนี้ ปรารถนาอะไรสำเร็จแน่นอน ฝึกกายวาจาจิตของเราให้ได้ อย่าไปกังวลกับของเก่า กรรมเก่า อยู่กับปัจจุบันให้ได้ เริ่มต้นใหม่ให้ได้ในวันนี้ เริ่มต้นใหม่ให้ได้ในวินาทีนี้ จะสังเกตว่า เหตุปัจจัยสี่อย่างที่จะทำให้เราสำเร็จนี้นะคะ ทุกข้อล้วนแต่สนับสนุนซึ่งกันและกัน ถ้าเราทำได้สำเร็จแน่นอน เราจะไปขออะไรก็สำเร็จ เพราะว่าเรามีเหตุปัจจัยที่จะทำให้สำเร็จ เรามีบุญบารมีมากพอที่จะขอแล้วสำเร็จนั่นเองนะคะ อันนี้เป็นคำยืนยันจากพุทธวจนะ คำว่าพุทธวจนะก็คือปากของคำพูดของพระพุทธเจ้านั่นเอง ค่ะ สำหรับวันนี้ Kru Jai ก็ได้มีโอกาสนำข้อมูล ดีๆ มาฝากท่านผู้ชมกัลยาณมิตรที่รักทุกท่าน เราไปเช็คด้วยตัวเราเองนะคะว่าเราศีลเราบริสุทธิ์ไหม ไม่ต้องให้พระมาเช็คให้เรา ไม่ต้องให้ร่างทรงมาเช็คให้เรา ไม่ต้องให้ใครมาเช็คให้เรานะคะ ไม่ต้องให้เทวดามาเช็คให้เรา ตัวเราเองสามารถเช็คตัวเราเองได้ว่า ข้อที่หนึ่งเลยที่สำคัญ ศีลเราบริบูรณ์ไหม ศีลเราบริสุทธิ์ไหม แล้วข้อต่อๆไป เมื่อเรามีศีลบริบูรณ์บริสุทธิ์แล้ว เราจะสามารถทำข้อต่อๆไปอีกสามข้อได้อย่างง่ายดายเลยนะคะ เมื่อเราทำครบทั้งสี่ข้อ ทั้งสี่ข้อเหตุปัจจัยที่จะทำให้เราสำเร็จนั้นสนับสนุนซึ่งกันและกัน เมื่อสนับสนุนซึ่งกันและกันแล้วเราสำเร็จแน่นอน สำหรับวันนี้ ขอท่านผู้ชมกัลยาณมิตรทุกท่าน มีส่วนร่วมในบุญกุศล มีส่วนกับลมหายใจตัวเอง อยู่กับศีล อยู่กับธรรม อยู่กับศีลที่บริบูรณ์ห้าข้อนี้เท่านั้นเป็นศีลที่เราสามารถทำได้ง่ายๆ ขอทุกคนเจริญในธรรม สำเร็จทุกอย่างที่หวัง ปรารถนาสิ่งใดมีแต่สำเร็จ สำเร็จ สำเร็จ ถ้าท่านสามารถควบคุมจิตใจของตัวเอง ควบคุมลมหายใจของตัวเอง ให้อยู่ในเหตุปัจจัยสี่อย่างที่จะสำเร็จตามที่พระพุทธองค์ได้กล่าวไว้ ธรรมะสวัสดีค่ะ ขอทุกคนมีส่วนในบุญกุศลในครั้งนี้ ธรรมะสวัสดี ธรรมะรักษา สวัสดีค่ะ